ชาวลัคนาราศีมังกรในวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นะฮะจะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีมีนนะครับไปร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพล ไปหนึ่งเดือนเต็มไปจนถึง สิบสี่ เมษายน ฉะนั้นชาวราศีมังกรก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะพลิกชีวิตคุณไปสู่จุดสูงสุดหากคุณใช้พลังของดวงดาวได้อย่างถูกต้องคุณจะพบกับโอกาสความสำเร็จและโชคลาภแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อน ฉะนั้นโอกาสกำลังจะเข้ามาดวงดาวกำลังเรียงตัวเพื่อให้คุณได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานความสัมพันธ์ และการเงินนะฮะ ในช่วงเวลานี้นะครับดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะอยู่ในราศีมีนเป็นภพที่สามนะครับนั่นหมายถึงการสื่อสารที่ทรงพลัง นะเพราะเป็นคู่สมพลในจุดสหัชชะและโอกาสทางธุรกิจที่จะเปิดกว้างโอกาสการขยายทางการงานการขยายตัวเรื่องงาน ภพที่สามเป็นภพแห่งการเดินทางการสื่อสารเครือข่ายสังคมเมื่อดวงอาทิตย์และดาวศุกร์โคจรร่วมกันจะทำให้คุณมีพลังในการเจรจาและได้รับโอกาสใหม่ๆผ่านการพบปะผู้คน ผลของผลดีของดาวสองดวงนี้ร่วมกันมันเหมาะกับการเจรจาทางธุรกิจนะการขยายเครือข่ายการเข้าสังคมเพื่อค้นหาโอกาสใหม่ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเช่นการตลาดดิจิตอลนะฮะการเจรจาการต่อรองการพูดในที่สาธารณะจะช่วยให้คุณเติบโตเร็วขึ้นมีโอกาสได้รับข้อเสนอที่ดีจากการเดินทางนะฮะเพื่อธุรกิจ ใครที่ติดต่องานดีลงานกำลังจะเดินทางไปดีลงานดีลธุรกิจเนี่ยจะมีโอกาสดีมีความสำเร็จหรือการทำงานร่วมกับต่างชาติต่างภาษา แบบนี้ก็จะดี การทำงานที่ต้องอาศัยการเครือข่าย การประสานงานมีความสำเร็จใครเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนยิ่งมีมุมดีๆใครติดต่อ กับต่างประเทศแบบนี้ก็จะมีความสำเร็จเพราะดวงอาทิตย์มาจากมุมมรณะนะร่วมกับดาวพระศุกร์หากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาดโซเชียลมีเดียนี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการโปรโมตตัวเอง ข้อควรระวังต้องเลือกคำพูดให้ดีนะเพราะอาทิตย์ในจุดที่สามอาจจะทำให้พูดตรงเกินไปและกระทบความสัมพันธ์กับบางคนอย่ารับปากหรือให้สัญญาเกินกว่าที่คุณจะทำได้ควรคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ เคล็ดลับนะฮะในช่วงนี้นะครับให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญจะช่วยเสริมพลังด้านการสื่อสารและเพิ่มโอกาสดีๆให้กับตัวเอง จะมีดาวพุธนะครับร่วมกับดาวราหูช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินจะได้คืนยากนะฮะหรือจะถูกโกงได้เขาไม่มีให้เรา นะฮะบางท่านจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับได้ซื้อยา เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ มีรายจ่ายบางอย่าง ที่คาดไม่ถึงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือมีรายจ่ายจำนวนมากเกิดขึ้นได้ บางท่านได้จ่ายเงินเสียเงินไปกับบุตรบริวารหรือบางท่านได้การลงมีการลงทุนเกิดขึ้น ดาวการเงินของท่านเนี่ยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับเป็นดาว คู่ศัตรูอาจจะมีเรื่องเหนื่อยเรื่องเงินหน่อย ช่วงนี้เอาเงินไปทำบุญไปบริจาค หรือเอาไป ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพเส้นซื้อยาไปบริจาคแบบนี้จะจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลดวงชะตามากจะเสริมพลังดาวการเงินคุณ นะฮะเพราะนั้น ดาวพุธเนี่ยจะย้ายนะฮะเข้ามาในภพการเงินด้วยนะครับ เป็นช่วงคือเป็นภพเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินการเงินเมื่อดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารโคจรในตำแหน่งนี้จะช่วยให้คุณมีความสามารถในการบริหารเงินหรือเปิดโอกาสในเรื่องของการหารายได้เพิ่มขึ้นผลดีของดาวพุธที่จะย้ายหลังวันที่สิบหกนะฮะเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ก็มีโอกาสได้เงินก้อนนะฮะหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ เหมาะกับการพัฒนาแผนการเงินการออมเงินและการลงทุนระยะยาวบางท่านได้ติดต่อนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับเงินหากคุณทำธุรกิจออนไลน์หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยการขายจะรับผลตอบแทนที่ดีมาก นะฮะแต่ดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยก็คือ งานเกี่ยวกับการสอนการต่างประเทศหรือการนำเงินไปพัฒนาตัวเองนะฮะ หลังจากวันที่สิบหกไปเนี่ยจะดี ได้เอาเงินไปทำเรียนเสริมเรียนเพิ่มนะฮะ เข้าคอร์สระยะสั้นระยะกลางอะไรเงี้ยจะดีนะฮะในช่วงนี้ ไม่ได้รวมไปถึงว่าช่วงนี้อาจจะได้ไปใช้เงินไปทำบุญหรือรวมไปถึงว่า มันมีดาวเจ้าเรือนอริสถิตอยู่ด้วยนะฮะหลังวันที่สิบหกเนี่ย ในมุมการเงินอาจจะได้ซื้อยาหรือเสียเงินไปกับสุขภาพหรือซื้อของบางอย่างใหม่เข้ามาทดแทนของเก่า ข้อควรระวังนะฮะระวังการใช้เงินตามอารมณ์ในช่วงนี้หรือการใช้จ่ายเกินตัวควรมีวินัยทางการเงินที่ดีระวังเอกสารทางการเงินหรือสัญญาที่อาจมีเงื่อนไขซับซ้อนหรือมีปัญหา นะฮะเคล็ดลับเนี่ยบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้นะฮะและก็จะช่วยเสริมพลังการเงินให้ดีขึ้น ดาวพฤหัสยังเดินหน้าในภพที่ห้านะครับไปจนถึงสิบสามพฤษภาเนี่ยนะฮะ มันหมายถึงไอเดียใหม่ๆโชคลาภและความรักกำลังจะมานะฮะดาวพฤหัสเดินหน้าในจุดที่ห้าและเล็งไปในเรือนลาภะด้วยก่อนสิบสามพฤษภาเนี่ยบางคนเนี่ยเกิดช่องทางรายได้ใหม่หรือมีโชคลาภเกิดขึ้นมีเงินจากแหล่งที่คาดไม่ถึงเข้ามา ภพที่ห้าที่พฤหัสเคลื่อนอยู่และเป็นภพแห่งความคิดสร้างสรรค์เป็นภพแห่งบุตรบริวารเป็นภพแห่งความรักเป็นภพแห่งการศึกษาระยะสั้น เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า เป็นภพแห่งการลงทุนด้วยนะครับนะเดินหน้าในตำแหน่งนี้จะทำให้คุณมีโอกาสดีมากในการสร้างสรรค์ ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ในการพัฒนางานพัฒนาชีวิตและนำโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะเหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่การสร้างสรรค์ไอเดียที่สามารถทำเงินได้นะฮะแล้วก็มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือการมีเสี่ยงการเสี่ยงโชคในรูปแบบ ต่างๆก็จะมีความโชคดี หากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับศิลปะการออกแบบงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะฮะธุรกิจที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากๆจะได้รับโอกาสที่ดีมาก นะฮะอย่าประมาทในการลงทุนบ้างนะฮะควรศึกษาให้ดีและมีแผนสำรองนะครับหากมีลูกใครที่จะปั๊มบุตรเนี่ยช่วงนี้ปั๊มจะติดนะครับใครที่จะรอรับบริวารใหม่ลูกน้องใหม่เนี่ยก็ดีในช่วงเคลื่อนในจุดปุตตะนะฮะ ก็จะมีโชคด้านบุตรบริวารการลงทุนหรือการทำอะไรใหม่ๆถ้าสรุปคือดาวชาวราศีมังกรเนี่ย ช่วงนี้ผมแนะนำให้เข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้มาก บางทีความคิดสร้างสรรค์คุณมันอาจจะทำให้คุณเกิดโอกาสใหม่ๆเช่น กิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะดนตรีการเขียนจะช่วยเสริมโชคลาภคุณนะฮะ ชาวมังกรเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ในจุดที่สามเป็นปฐมเกณฑ์ก็จะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดต่างเพศดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเป็นช่วงที่ เนื้อหอมกับเครือข่ายสังคมนะฮะ บางคนได้ปะทะไหลได้ติดต่อกับคนมีขั้นมีตำแหน่งมีสีมีบารมีการเงินมีโอกาสแข็งแกร่งด้วยนะฮะเพราะพระศุกร์โยกหน้านะฮะรายได้เพิ่มขึ้นหรืออ่าแต่ว่ารายจ่ายจะมากหน่อยนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าอยู่ในจุดนี้โชคลาภไอเดียใหม่ๆและโอกาสนะฮะในเรื่องของข่าวดีด้านบริวารจะเข้าทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาช่วยเหลือเด็กยากไร้นะให้มากนะฮะแล้วก็ใครเกิดราศีมังกรก็พิมพ์คำมงคลนะฮะโชคลาภเศรษฐีหลังจากดูคลิปนี้จบคือวันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครับชาวราศีมังกรสำหรับท่านใดที่อยากได้ของมงคลนะฮะเครื่องรางเอาไว้หนุนดวงชะตานี่เป็น เครื่องรางที่เป็นความเชื่อในทางโหราศาสตร์พระเวทหมายถึงว่าเครื่องรางเนี้ยนะครับใช้การปลุกเสกจากตำราโบราณคัมภีร์โบราณของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์ นะเช่นคัมภีร์สุริยะสิทธันตะนะฮะเป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า ห้าพัน ปีคัมภีร์ของมหาฤาษีปรสรนะฮะอะไรเงี้ยผมใช้องค์ความรู้ในเนี้ยนะฮะเข้ามาปลุกเสกเครื่องรางนี่คำนวณตำแหน่งดวงดาวเรียกว่าคำนวณพลังจักรวาลคือตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าเขาเรียกว่าฤกษ์ที่ดีในการปลุกเสกและใช้พิธีกรรมของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์นะฮะฉะนั้นทำให้ได้เครื่องรางที่มีความมงคลมีประสบการณ์บางคนได้เงินหลายล้านนะฮะบางคนค้าขายจากของแบบ ขายไม่ออกนะสต็อกสินค้าอยู่เยอะได้ไปอย่างเงี้ยนะเขาก็ไปคิดวางแผนการตลาดใหม่อย่างเงี้ยเขาก็ ระบายออกได้ทีละหลายล้านเลยนะฮะคือเครื่องรางนี้ชื่อว่าพุทธสิกขีที่หนึ่งนะหรือใช้คำว่าพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลก็ได้คือแต่ละที่เรียกแตกต่างกันอย่างสายมหายานเรียกอีกแบบสาย เถรวาทก็เรียกอีกแบบสายอภิปัจจยาก็เรียกพุทธนิรันดร์นะเรียกว่าพุทธนิรันดร์ก็ได้นะเป็นพุทธะที่ดำรงอยู่ตลอดไปเป็นพระองค์แรกของจักรวาลนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์เนี้ยนะครับก็จะเสริมในด้านของปัญญาและความสำเร็จความเป็นหนึ่งเดียวนะฮะทำอะไรก็จะเป็นหนึ่งได้นะสำเร็จได้นะฮะ ก็จะโฟกัสชีวิตมากขึ้นใครที่เอาไปตัดสินใจเป็นนักลงทุนอย่างเงี้ยบางคนก็เอาไป ติดคอบอกไปเทรดหุ้นอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นเพราะไปเสริมปัญญานะฮะฉะนั้นพุทธสิกขีตรงนี้นะครับนะก็ผ่าน ท่านที่นำไปบูชาเนี่ยนะฮะ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ ก็มีไลน์มาบอกหลายท่านอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะนี่เอา มาให้ดู เนี่ยคนนี้เอาไปเลี่ยมทองเนี่ยเขาบอกว่า เขาส่งลอตเตอรี่มาให้ดูเขาเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผิดตัวหน้าสามสามตำแหน่งนะครับตัวหลังนี่ถูกหมดแต่เขาก็ถูกเลขท้ายสองตัวเขาบอกได้ค่าเลี่ยมคืน นะฮะคนนี้เขาบอกว่าถูกหวยลาวบ่อยมากนะฮะบูชาพุทธสิกขีมา คนนี้บอกมีโชคเจ็ดแสนบาทส่งบัญชีมาให้ดูด้วยเนี่ยเจ็ดแสนบาทเนี่ยเขาบอกสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมามีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะศรัทธาพระองค์ท่านมากทำงานราชการไม่ได้ค้าขายถ้ามีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนเนี่ยคนนี้บอกสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาแล้วค่ะดีมากเลยค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆขอรบกวนคาถาของราศีนะฮะก็เป็นประสบการณ์นะฮะนี่ก็เป็นความเชื่อในการบูชา เครื่องรางนะฮะ ที่ปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะฮะคำนวณพลังจักรวาลที่ดีนะฮะก็จะไปหนุนดวงชะตานะฮะคือไปปรับพลังงานของราศีมังกรโดยตรงนะฮะเพราะว่าคำนวณพลังจักรวาลเพื่อหนุนพลังงานราศีนะฮะของราศีมังกรให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จขจัดอุปสรรคนะครับเสริมโชคเสริมเงินดึงดูดโอกาสดีๆนะครับเพิ่มช่องทางรายได้ใหม่ๆนะฮะสิ่งใดที่เคยอึดอัดคับใจนะฮะ ก็จะน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องรางแห่งความสำเร็จของท่านนะครับอันนี้ก็เอาไปบูชาดูนะฮะก็เป็นประสบการณ์นะฮะเอาไปติดตัวหรือไปตั้งบูชามีคู่มือแนบไปมีเทคนิคทำบุญเพื่อเสริมพลังงานราศีเฉพาะคุณโดยตรงด้วยว่าควรทำบุญแบบไหนให้เสริมพลังงานของราศีของราศีมังกรโดยตรงแนบไปด้วยนะครับข้อความหน้าช่องหรือถามแอดมินผมนะนะฮะ